ประเด็นที่ 2 เมื่อเกษตรกรลดลง นั่นหมายถึงการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งมีแนวโน้มที่จะใช้เครื่องจักรกลและใช้แรงงานข้ามชาติเพิ่มขึ้น โดยในปัจจุบันมีการใช้เครื่องจักรในการปลูกข้าวเป็นหลัก ยกเว้นนาปีที่ยังมีการใช้แรงงานคนในการเก็บเกี่ยว เนื่องจากในบางที่ยังเป็นพันธุ์พื้นเมือง ประกอบกับช่วงเก็บเกี่ยวนาปีเป็นช่วงหลังฤดูฝน ซึ่งไม่เหมาะกับการใช้เครื่องจักร ส่วนการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยวผลไม้ ยังจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงาน ซึ่งมีแนวโน้มที่จะทำให้แรงงานข้ามชาติเข้ามารับจ้างทำเกษตรมากเพิ่มขึ้น รวมไปถึงพืชที่ไม่ใช่อาหาร อย่างเช่นยางพารา หรือเป็นพืชที่เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมอาหาร เช่น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และอ้อย ยังต้องใช้แรงงานในการเก็บเกี่ยว แม้จะมีการใช้เครื่องจักรมากเพิ่มขึ้น แต่หากประเทศไทยมีแนวโน้มการทำเกษตรแบบอินทรีย์มากขึ้น ความต้องการแรงงานก็ยิ่งสูงเพิ่มขึ้น เนื่องจากระบบเกษตรอินทรีย์เป็นระบบที่ต้องการใช้แรงงานจำนวนมาก